เต็มอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเรื่องราวของตำรวจไทยมาดูกันว่าในต่างประเทศตำรวจทำไม่ดีมีที่ไหนและมีบทลงโทษอะไรบ้างครับอาจารย์อุ๋ยครับ
ตำรวจชั่วตำรวจเลวมีกันทั่วโลกครับคุณกระลอกวันนี้ผมจะมาจัดเต็ม
ครับผม อีกแล้วมีที่ไหนบ้างครับ
มีเริ่มกันที่ฮ่องกงเลยครับ
ครับ
ฮ่องกงปีเตอร์กอตเบอร์นะครับเป็นหัวหน้าตำรวจเลยนะ
โอ้หัวหน้า
หัวหน้าแบบตำแหน่งใหญ่มากอะนะครับ
ครับ
ทุจริตประพฤติมิชอบด้วยการคอร์รัปชันขนเงินผันเงินสวยผันเงินไม่ดีนะครับไปเมืองนอกหลายล้านบาทสุดท้ายหลบหนีไปอังกฤษแบบชิวๆประชาชนลุกฮือประท้วงครับ
รอดไหมฮะ โอ้โหครับ
สุดท้ายไม่รอดครับถูกลงโทษจำคุก4 ปีแล้วหลังจากที่แกถูกจำคุกนะการปฏิรูปตำรวจของฮ่องกงก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นเลยครับ
ดีขึ้นเลยอ่ะไปไหนต่อกันครับ
ไปที่อเมริกาเลยครับเจ้าหน้าที่ขอเรียกว่าโจเซฟแล้วกันนะครับเจ้าหน้าที่โจเซฟเป็นตำรวจชิคาโกนะครับ
ครับ ครับ
ครบสูตร
ยังไงครับ
ทุกที่ตำรวจชั่วๆจะมีครับ
โอ้ยครับยังไงครับ
ตั้งแต่ปกปิดอาชญากรรมร่วมกับแก๊งค้ายาบิดเบือนหลักฐานซุกซ่อนผู้กระทำผิดนะครับ
นี่ตำรวจเหรอฮะ
ใช่
โอ้ครับ
<laughs> สุดท้ายสร้างเครือข่ายค้ายาของตัวเองเลย
ครับ
สุดท้ายครับอัยการถึงกับกล่าวว่าเป็นตำรวจที่ชั่วที่สุดเท่าที่เคยเจอ
เรียบร้อยเหมือนกัน
นะครับเรียบร้อยจำคุกตลอดชีวิตครับ
แน่นอนไม่รอแน่นอนมีที่ไหนอีกไหมครับ
มากันที่ใกล้ๆบ้านเราครับ
ครับ
อินโดนีเซียนะครับคุณเฟอร์ดี้นะครับคุณเฟอร์ดี้เป็นอดีตหัวหน้าตำรวจสอบสวนกลางก็ตำแหน่งใหญ่อีกเหมือนกัน
ระดับหัวหน้าทั้งนั้นครับผม
คนนี้ชั่วสุดๆครับวางแผนฆาตกรรมลูกน้องคนสนิทอะ
อ๋อ ทำงานด้วยกันนี่นะ
ใช่ทำงานด้วยกัน
โอ้ ครับ
ล่อลวงไปยิงหลายนัดเนี่ยแล้วก็กลบเกลื่อนหลักฐานครับ
ครับ ครับ
แกอ้างว่าลูกน้องแกเป็นแอบมาทำล่วงละเมิดทางเพศเมียแก แต่จริงๆแล้วครับไม่ใช่ครับจริงๆอ่ะ
ครับ
ลูกน้องคนนี้กำความลับทุจริตแกไว้เยอะสุดท้ายแกก็เก็บเลยครับ
เรียบร้อยไม่รอด
ไม่รอดครับประชาชนนะครับให้ความสนใจคดีนี้มากนะครับถือเป็นการพิจารณาคดีแห่งศตวรรษของอินโดนีเซียเลย
ครับผม โอ้โหหนักๆทั้งนั้นแล้วบทสรุปเรื่องราวเป็นยังไงครับเนี่ยุ
ครับจำค กตลอดชีวิตไป
ทั้งคุกเรียบร้อยที่อินโดนีเซีย
ครับ
ครับผม
มาถึงบทสรุปครับอำนาจมาพร้อมกับความรับผิดชอบครับใครมีอำนาจยิ่งต้องมีความรับผิดชอบมาก
ครับผม ครับ
ข้อ 2หัวไม่ส่ายหางไม่กระดิกครับยิ่งเฉพาะวงการตำรวจเนี่ยจับหัวได้คือจบ
ครับ
ครับข้อสุดท้ายเสียงประชาชนคือเสียงสวรรค์เพราะทั้ง3คดีที่ผ่านมาประชาชนให้ความสนใจร่วมกันกดดันเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่รับผิดชอบครับให้จัดการเอาตำรวจชั่วๆออกไปจากแผ่นดิน
ทั้งพลังกฎหมายพลังประชาชนขับเคลื่อนประเทศไปด้วยกันถูกต้องไหมครับอาจารย์อุ๋ยครับ
ถูกต้องครับ